ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับปลาอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศสลับมา ต้มน้ำสมุนไพรดื่มแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ต้องเพื่อสุขภาพกันสักหน่อยเนาะคะ ก็ วันนี้ปลาขอเลือกเป็นต้ม แก่นฝางแล้วกันนะคะ ต้มน้ำฝางนั่นเองนะคะ ซึ่งนี่ก็คือแก่นฝางค่ะ แก่นฝางนี่นะคะ มีสรรพคุณ ช่วยบำรุงเลือดฟอกเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนสะดวกนะคะ แก้เส้นเลือดอุดตัน แก้อาการร้อนในกระหายน้ำ ขับเสมหะ แก้อาการหวัด แก้โรคหอบหืดด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบนะคะ คือ ก็จะมีแก่นฝาง นะคะ แล้วก็ใบเตย จริงๆแล้วไม่ใส่ใบเตยก็ได้นะคะ แต่ว่าปาเลือกที่จะใส่ใบเตยด้วย เพื่อให้ เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มความหอม อันนี้เป็นเตยหอมนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็ ยังช่วยบำรุงหัวใจนะคะ สรรพคุณของน้ำใบเตยก็คือช่วยบำรุงหัวใจด้วยนั่นเองนะคะ ก็นี่ก็เป็นเตยที่ปลูกที่บ้านเองนะคะ ใบก็เลยเล็กเพราะปลูกในกระถางนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แก่นฝาง1ซอง ปลาลองชั่งน้ำหนักแกนฝาง1ซองอยู่ที่ประมาณ10กรัมค่ะ ในนี้เขาบอกว่า1ซองใช้น้ำ2ลิตรนะคะ เราก็มาดูวิธีการเลยค่ะ คือน้ำ2ลิตรใส่ลงไปในหม้อต้มให้เดือด พอน้ำเดือดปุ๊บนะคะ ก็ถึงจะเอาแก่นฝาง แล้วก็ใบเตย ใบเตยเนี่ยต้องจับมัดจับขยำ หรือจับมัดรวมกันก็ได้ค่ะก่อนนะคะ เพื่อให้กลิ่นเขาออกมานะ ก่อนที่จะใส่ลงไปในหม้อต้มนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ไปดูกันเลยค่ะ ที่หม้อของปลาก็น้ำเดือดเรียบร้อยดีแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวก็จะ เอาเตยกับแก่นฝางใส่ลงไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ปลาก็ใส่แก่นฝางเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นี่เพิ่งใส่ลงไปแล้วก็รีบอัดคลิปต่อเลยนะคะ ส่วนใบเตยปลาก็ขยำแล้วนะคะ แล้วก็ผูกแล้วแล้วมันหลุดค่ะ ก็เนี่ยต้มไปประมาณ15นาทีนะคะ ก็คือต้องตั้งน้ำให้น้ำเดือดก่อนเนาะ แล้วค่อยใส่เตยกับแก่นหอมลงไป ใบเตยหอมแล้วก็แก่นฝางค่ะ ขออภัยค่ะ ก็ต้มแค่15นาที นี่ตอนนี้คือหอมมากเลยนะคะ ค่ะ ก็ แต่ถ้าใครไม่อยากมาต้มแบบนี้ ถ้าจะยุ่งยากนะคะ เขาก็เขียนไว้ที่ซองว่า แก่นฝางเนี่ยนำ 3-4 ก้านก็พอแช่ในน้ำร้อนแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ แช่ในน้ำร้อนสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยดื่มอะค่ะ เอาไม้แก่นฝางออกก่อนนะ แล้วก็ ส่วน การรับประทานนะคะ คือจะดื่มร้อนหรือดื่มเย็นก็ได้ หรือใครจะ ถ้าใครดื่มจืดๆได้ก็ ดื่มจืดๆโดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลยก็ได้ หรือจะเติมน้ำผึ้ง หรือจะใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยก็ได้นะคะ ถ้าตัวปลาเองเนี่ย ตัวปลาชอบใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ จะชอบใช้น้ำตาลทรายแดง เพราะว่าน้ำตาลทรายแดงเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็ มีความให้ความหวานที่กลมกล่อมกว่าค่ะ หรือ ถ้าดื่มร้อนปาก็จะเลือกที่จะใส่น้ำผึ้งสัก1ช้อนชาต่อแก้วกาแฟนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต้มเสร็จ มาใส่แก้วดูกันค่ะ ค่ะนี่นะคะ นี่ก็คือต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เอามาใส่ขวด น้ำดื่มเก็บไว้นะคะ ก็ใส่แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ หรือถ้าใครจะทาน เอามาทานร้อนก็เอามา อุ่นให้มันร้อนขึ้นก็ได้นะคะ หรือทานเย็นทานเย็นก็จะสดชื่นสดชื่นแก้ร้อนดีค่ะ ก็ได้เป็นสีแดงอย่างนี้แล้วก็ จะใส่น้ำผึ้ง ก็จะทำให้มีความหอม มากขึ้นเช่นกันนะคะ ใส่แก้วทานเป็นเครื่องดื่มเย็นนะคะ สีเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลยเนาะแต่จริงๆแล้วนี่ก็คือน้ำแก่นฝางนั่นเองนะคะแล้วปาใส่ใบเตยไปด้วย ไหนลองชิมซิว่าอร่อยไหม อร่อยค่ะ
วันนี้
ก็ลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ